เป็นหมอลำอ่ะต้องไปทุกวัน เจ็บป่วยก็ต้องขึ้น เราอ่ะศรัทธาแม่ในวันนั้นศรัทธาเลยนะโอ้โหแม่นี่วินัยดีมากแล้วแม่ไม่เคยลางานสักวันหนึ่งเลยไม่มีเลยฮะถึงขั้นแบบถอดใส่น้ำเกลืออยู่หลังเวทีฮะใส่น้ำเกลือแล้วถอดขึ้นไปลำก่อนแล้วลงมาใส่ต่อพ่อเอ๊ก็พูดแบบนี้แม่นกก็พูดแบบนี้หมอลำพูดอย่างนี้ทุกคนเลยแต่ตรงนั้นแหละคือสิ่งที่ผมมานั่งฉุกคิดเลยไม่ได้ร่างกายสำคัญ โหแม่เย็นแม่เย็นเนี่ยเป็นอย่างที่บอกเนาะเอ่อเสียงอีสานเป็นรักแรกผมเลยคือถ้าเกิดไม่มีเสียงอีสานก็ไม่มีเฮียหน่อยวันนี้เอ่อแม่เย็นกับแม่นกเนี่ย คือกระดูกกระดูกสันหลังของเสียงอีสานเลยครับเอ่อตอนที่เจอแม่เย็นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมตกใจเลยนะพูดจากใจเลยแม่จะคอยมาบ่นผมคือคือความเป็นแม่ผมเข้าใจเลย เฮียแบบนี้กับเด็กเขาบอกว่าเราตามใจเด็กตามใจเด็กแบบนี้ไม่ได้นะเฮียเป็นหมอลำอ่ะต้องไปทุกวัน เจ็บป่วยก็ต้องขึ้น เราอะศรัทธาแม่ในวันนั้นศรัทธาเลยนะโอ้โหแม่นี่วินัยดีมากแล้วแม่ไม่เคยลางานสักวันหนึ่งเลยไม่มีเลยฮะถึงขั้นแบบถอดใส่น้ำเกลืออยู่หลังเวทีฮะใส่น้ำเกลือแล้วถอดขึ้นไปลำก่อนแล้วลงมาใส่ต่อพ่อเอ๊ก็พูดแบบนี้แม่นกก็พูดแบบนี้หมอลำพูดอย่างนี้ทุกคนเลยแต่ตรงนั้นแหละคือสิ่งที่ผมมานั่งฉุกคิดเลยไม่ได้ ร่างกายสำคัญสุดเอ่อด้วยจิตสำนึกของแม่แม่ทุกคนเนี่ยถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยจริงแกไม่ลาอยู่แล้วทีนี้กลับมานั่นคือเมื่อสี่ปีที่แล้วที่เจอแกและแกพูดแบบนี้พอวันนี้เห็นไหมฮะ ชัดเจนมากเลยอ่ะแกเป็นโรคประจำตัวคือหอบหืด แล้วอากาศที่อุดรล่าสุดมันเย็นทันทีแกเลย วูบไปแบบกระทันหันแล้วหายใจไม่ออกแล้วแบบหมดสติไปเลยครับเกินห้านาที แล้วนำส่งโรงพยาบาลไม่ คือนึกออกไหมฮะกว่าจะจากบ้านไปโรงพยาบาลอ่ะปั๊มไปอ่ะถูกระยะเวลาเพราะนั้นเลือดไปเลี้ยงสมองมันไม่มีครับอากาศอีกอย่างเงี้ยเนี่ยจนตอนนี้สามวันแล้วครับยังไม่ฟื้นเลย ผมพูดจากใจเลยคือมันมันวาร์ปมาอันดับแรกห่วงสุขภาพอันดับสองคือเนี่ย มันถึงเวลาหรือยัง ที่ที่แฟนคลับครับแฟนคลับเลยแฟนคลับแล้วก็เจ้าภาพทุกคนเลยถึงเวลาหรือยังครับ ที่เราจะต้องมานั่งมองตรงนี้กันให้ชัดเจนว่าเฮ้ยสุขภาพของเราเนาะแล้วก็ของศิลปินเป็นหลักถ้าเกิดเขาลาบ้างอย่างเงี้ยเปิดใจหน่อยเพราะว่าอย่างระบบที่ผมทำกับอีสานนครศรีเนี่ยก็ใช้ตัวตายตัวแทนคือขึ้นโชว์สองคนทุกครั้งหรือจะต้องซ้อมรอถ้าวันหนึ่งคนนี้ไม่ได้ต้องแทนทันทีแล้วก็ทดลองมาแล้วครับไม่มีปัญหาเลยอีสานนครศรีเนี่ยถ้าน้องป่วยหรือมีใครลาไปธุระจำเป็นจริงๆเนี่ยแฟนคลับไม่มีปัญหาเลยครับเพราะนั้นโมเดลนี้ผมว่าน่าสนใจลองทดลองถามว่าโห คุณพูดอย่างนี้ได้อย่างไรในเมื่อคุณรับจ้างแล้วเราจ้างแล้วถูกต้องครับแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าหมอลำถูกจ้างในบริบทที่ต้นทุนไม่สูงเลยเพราะนั้น มันอยู่ที่อะไรจำนวนงานถึงจะทำให้หมอลำอยู่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยอมจ้างในราคาหลายหลายแสนที่มันสามารถหยุดงานสองวันแล้วมีกินอยู่ได้ อันเนี้ยมันถึงจะไปคำถามนั้นได้ แต่ตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าค่าแรงมันถูก แล้วก็ค่าจ้างก็ไม่ได้สูงมาก ดังนั้นรายได้ทั้งหมดที่มาหล่อเลี้ยงคน สองร้อย ชีวิตในวงทุกวันนะครับ เพราะว่าหมอลำมาอยู่วงเนี่ยกินฟรีอยู่ฟรี ดังนั้นหัวหน้าวงต้องจ่ายค่ากินเขาอยู่ทุกวัน อยากให้ทุกคนเปิดใจจริงๆ แล้วค่อยๆปรับกันไป มันอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายหมดแหละ สุดท้ายเราจะไปที่ทุกคนบอกว่าอยากให้หมอลำสู่ global อันนี้สำคัญเลย พื้นฐานไม่ว่าจะเป็นระบบการทำงาน เช่น ทุกวันนี้ระบบบริษัทเนาะเพราะว่ายานหรือพาหนะที่จะพาเราไปสู่ global จริง ๆ คือเอเจนซี่หรือบริษัทที่เขาทำงานใหญ่ ๆ ระดับประเทศ ดังนั้นการทำงานแบบระดับประเทศเนี่ยมันต้องมีขอบเขต มีกฎกติกามารยาทซึ่งยังไม่ถูกจริตกับหมอลำ เพราะหมอลำยังทำงานแบบครอบครัว ยังเป็นไม่ใช่ว่าไม่ดีทั้งสองไม่ผิดอยู่ที่มุมมอง หมอลำเองก็มองว่ามันยากจังทำไมต้องมีเอกสารทำไมต้องตรวจนู่นนี่นั่น ถูกไหมฮะ ปกติฉันรำงานวัด ฉันก็เดินเข้าเดินออก ถูกไหมฮะ เล่นเสร็จฉันรับเงินเลย ไม่ต้องมาทำเอกสารใดๆอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าระบบบริษัทมันไม่ใช่ มันต้องตรวจสอบผู้เข้าผู้ออก แล้วก็ทำเอกสารล่วงหน้า ถูกต้องครับ ดังนั้นตรงนี้เราต้องปรับตัว ถ้าคุณจะไป global สมมติอ่ะอเมริกาบอกว่าอ่ะจะเอาหมอลำไปเล่น แต่มาตรฐานคืออันนี้เลย เนี่ยแล้วเราปรับตัวไม่ทัน เกิด culture shock เราก็จะไม่ได้ไป แล้วเมื่อไหร่ล่ะ จะสู่ global ก่อนจะบอกว่าสู่ global หรือสู่อีสาน to the world มาตรงนี้ก่อน มาปรับ mindset มาปรับพื้นฐาน เริ่มจาก organize เล็ก ๆ กันในประเทศไทยนี่แหละ ค่อยๆ ปรับตัวกันว่าอ่าระบบมันยากขึ้นนะ ยากหมายถึงว่าเป็นระเบียบขึ้น แต่เราพอการมีระเบียบดีต่อตัวตน ดีต่อคนปฏิบัติเสมอ เชื่อผม การมีระเบียบยังไงก็ดีเนาะ เพราะว่าการอยู่ในสังคม การที่เราไม่เป็นภาระและไม่เป็นไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเนี่ยคือดีที่สุด ผมจะไม่มีรถเอง เพราะเมื่อไหร่ที่เรามีรถเองและกับคนขับเป็นคนของเรา เขาจะใช้ชีวิตง่าย ๆ คือไม่มีอะไรผิดถูกนะฮะ เราเข้าใจกันหมด แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเช่ารถเป็นของบริษัท บริษัทตรวจสอบทุกอย่าง เขาดูแล เช็คระบบของรถ เช็คเช็คมารยาทคนขับ เช็คทุกอย่างวินัยของเขา ดังนั้นเราปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องเราจ่ายสูงหน่อย แต่คุ้ม คุ้มกับการที่เราจะฝากชีวิต หนึ่งคันรถ สี่สิบ ชีวิต สามสิบ ชีวิต เพราะนั้นเกิดอะไรขึ้นมา อย่าว่าแต่พ่อแม่เขาเลยครับ เราเองก็อยู่ไม่ได้ ถูกไหมฮะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเราเองเราก็อยู่ไม่ได้ เราจะเราจะอยู่ได้ยังไงอะถ้าเกิดเนี่ยเราเองไม่เราสับเพร่าเราไม่ระวังเราไม่คิดไว้ให้อย่างเงี้ยฮะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนต้องอย่า อย่าประมาทแล้วก็อย่ามองเรื่องเป็นเรื่องเล็กไปหมดให้ทุกอย่างโฟกัสความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดแล้วก็สุขภาพครับผม
เฮียถามเรื่องบ้านตองห้าหน่อยล่าสุดแม่นกน้อยเพิ่งขึ้นบ้านเราในฐานะที่เคยร่วมงานกัน
ครับ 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 ครับ
ได้แสดงความยินดีกับแม่ไหมคะ
ครับก็เอ่อเดี๋ยววันนี้ไปอุดรก็น่าจะอาจจะต้องแวะไปจะแน่ๆเลยต้องแวะไปเยี่ยมแม่เย็นแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องเจอแม่นกด้วยแต่วันนั้นน่ะก็ส่งตัวแทนไปแล้วครับทุกๆครั้งนะฮะแม่มีอะไรผมก็ส่งตัวแทนหรือถ้าเกิดอยู่ใกล้ก็ไปเองทุกครั้งเพราะแม่ก็คือแม่ของผมอยู่เหมือนเดิมยังไม่เคยเปลี่ยนแม่มีปัญหาแม่ก็โทรมาแม่เป็นนั่นเป็นนี่ผมก็อ้าแม่เดี๋ยวผมมีคนนั้นคนนี้อ่าอะไรเงี้ยก็ตลอดครับเพราะว่ายังคุยกันอยู่ตลอดครับผม
ที่ผ่านมาเราไม่ได้มีปัญหากัน
เอ่อมีครั้งแรก
อืม
มีครั้งแรกเพราะเจนเพราะการบริหารอย่างที่บอกว่าหมอลำคือครอบครัว
อืม
แม่บริหารของแม่มาตั้งสี่สิบหกปีผมเข้าไปปีแรกมุมมองผมคือมันก็คือบริษัทบริษัทหนึ่งผมใช้ทุกอย่างที่เป็นระบบบริษัทไปจัดการทันทีมันถึงเกิด culture shock แม่ก็เลยงอน งอนว่าใช่สิ
อืม
เก่งนักนี่ทำเองอันนี้คือคือในพอมานั่งคุยกันเนาะเขาก็มองมุมนั้นเราเองก็อะไรเนี่ยทำไมถึงไม่เข้าใจมันก็แค่มันสรุปคือมันแค่งอนกัน
อืม
แค่งอนกันเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกดังนั้นพอมันพอมันจบปุ๊บเนี่ยในเรื่องของการทำธุรกิจ ก็คือในเรื่องการลงทุนเราต้องวิเคราะห์เพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยง
อืม
เราวิเคราะห์แล้วว่าเราเลือกเองเราจัดการเองเราไม่โทษแม่เราก็แค่คุยให้จบว่าอ๋องั้นตรงนี้เป็นแบบนี้มันเลยจบกันมาได้ไม่มีปัญหาแล้วก็คุยได้ทุกวันนี้ครับผม
อืมคือทุกวันนี้ก็ยังเคารพ
เคารพ
ติดต่อคุยหาโทรหา
โหถ้าไม่ ใช่อย่างที่บอกครับถ้าไม่มีเสียงอีสานไม่มีทางมีเฮียหน่อยครับเพราะเสียงอีสานคือใบเบิกทางให้กับศิลปินหลายๆคน
อืม
ทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นพี่ปอยฝ้ายพี่ฝนเอ่อพี่ไหมไทยใช่ไหมที่โด่งดังทุกวันนี้ถ้าไม่มีนามสกุลว่าเสียงอีสานผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอย่างไรครับ
เวลาที่แม่โดนดราม่าเนี่ยเราแบบให้กำลังใจแม่ยังไงบ้างคะเฮีย
ครับ <laughs> จริงๆเรื่องดราม่าเนี่ย มันเป็นเรื่องอารมณ์เพราะนั้น
อืม
ความอารมณ์ก็คือสวิงขึ้นลง
ขึ้นลง
ขึ้นลงเพราะฉะนั้นพอเวลามันขึ้นเราก็แค่อยู่เฉยไม่ไปทับถม พอเมื่อไหร่ลงเราแค่กอดแล้วปลอบ
อื
อืม
ม
มัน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 ทำได้เท่านั้นเพราะว่ามันคืออารมณ์อะครับเราไม่มีทางไปเข้าใจแทนอารมณ์ใครได้แม้แต่ตัวเราเองเวลาเราโกรธ ก็ไม่มีใครมาเข้าใจเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือนั่งข้างๆแล้วก็แค่บอกว่ามีอะไรให้ช่วย เท่านั้นครับทำได้แค่นั้นแต่ว่าถ้าอะไรที่มันดูแบบนั่นเราก็จะบอกว่าโอ้โหแม่อันนี้
อืม
มันมันไม่ควรนะเออถูกไหมฮะมันไม่ควรหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าแม่ก็จะบอกมาดูมันไม่ได้นะลูกผู้ใหญ่เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราจะบอกใช่แต่ว่าเด็กเจนนี้มันก็เปลี่ยนแล้วนะแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็อย่างที่บอกแหละค่อยๆสื่อสาร
อืม
เดี๋ยวเขาก็ปรับได้ครับผมผม
ล่าสุดเหรอ
ผมว่าแม่วันแรกกับแม่แม่นกน้อยกับเฮียหน่อยวันแรกกับแม่นกน้อยกับเฮียหน่อยวันนี้ ปรับกันเยอะมากแตกต่างกว่าแต่ก่อนเยอะมากครับคุยกันรู้เรื่อง
แต่ก็เต็มไปด้วยความเข้าใจที่เข้าใจกันมากขึ้นตามกาลเวลา
ถูกครับใช่ใช่
อย่างตอนนี้แม่ก็ก็แบบมีปัญหากับ
ครับ
พี่เออะไรอย่างเงี้ย
เริ่มเริ่มเริ่มเหมือนเราคือภาพที่ออกมาใช่ไหมฮะ
ใช
ภาพ่ภาพ
อืม ผมว่าตรงนี้ ในเรื่องการบริหารผมไม่ก้าวล่วงเนาะเพราะว่าผมไม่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 ได้ไปบริหารด้วยแต่ในเรื่องของความรู้สึกอาจจะพูดแทนแม่หรืออาจจะพูดแทนอาจารย์เอได้สักสักสักเล็กน้อยก็คงเหมือนเดิมเหมือนเดิมคือในเรื่องของ culture ของแม่ซึ่งเป็นระบบครอบครัวแล้วอาจารย์เอก็คงจะเป็นระบบบริษัทเหมือนผมเหมือนกันเพราะนั้นถ้าทั้งสองคนเปิดใจคุยกันทุกเรื่องเปิดใจจริงๆว่าชอบไม่ชอบต้องการอะไรและก็แม่มีจุดยืนอาจารย์มีจุดจุดยืนแล้วเจอตรงกลางยังไงก็รอดครับเพราะเสียงอีสานเป็นที่รู้จักทั้งประเทศ
แค่พูดชื่อก็รู้จักแล้ว
ถูกครับใช่
ทุกคนรู้จัก
มันคือตำนาน
ใช่คือตำนาน
ตัวแม่แห่งวงการ <laughs> โอ้ตัวแม่แห่งวงการ
<laughs> ผมผมไปไหนนะทั่วประเทศนะฮะถ้าบอกว่าทำหมอลำเอ่ยกี่ร้อยชื่อที่ในวงเนี่ยก็จะแบบทำหน้างงๆอยู่
เสียงอีสาน
นี่ไงเสียงอีสานอ๋อ
ใช
ทุกคนครับทุกคน่ทุกคน
ค่ะค่ะงั้น ถามหน่อยถึงโปรเจกต์ของปีนี้หน่อยว่าปีนี้มีโปรเจกต์จะทำอะไรยังไงบ้างให้แฟนๆได้ติดตามบ้าง
ครับ ครับ โอ้โหเขาถ้าเกิด
เยอะเหลือเกินก็พูดมาเลย
จริงๆฉายาเนี้ยตรงกับผมที่สุดแล้วฮะเฮียหน่อยร้อยโปรเจกต์ <laughs> โปรเจกต์โปรเจกต์ใหญ่ๆของปีนี้แน่ๆเลยนะครับก็คือหมอลำไอดอลซีซั่นสามที่ต้องเกิดแน่นอน
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปั้นน้องทุกคนตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งของซีซั่นสองให้มีเพลงแล้วก็
อืม
ปรับเขาให้ถูกกับจุดที่เขาอยู่เช่นบอยแบนด์ไหมเกิร์ลกรุ๊ปไหม เดี่ยวไหมเล่นละครไหมอันเนี้ยเราจะปั้นทุกคนให้เป็นไปในทางที่เขาอยากเป็นโดยดูจากจริตของเขาเป็นตัวตั้ง
อืม อืม
แล้วก็ให้ครูและก็ผู้มีความรู้เรื่องนี้มาวิเคราะห์เขาทุกคนครับอันนี้คือโปรเจกต์แรกแล้วก็ซีซั่นสามก็จะเป็นลักษณะคือทำอย่างไรก็ได้ให้ราก
อืม
ก็คือ รากของวัฒนธรรมอีสานนะครับพ่อครูแม่ครู ถ่ายทอดทุกอย่างที่มีส่งต่อรุ่น New Gen ให้ได้ก็คือ ซีซั่นสามครับ
คือจะเปลี่ยนโค้ชใช่ไหมคะหรือยังไง
ไม่ได้เปลี่ยนโค้ชแต่ว่าจะเพิ่มจะเพิ่มแม่ครูพ่อครูอีกให้เยอะขึ้นแล้วก็ให้อยู่กับเด็กเยอะขึ้นหมายถึงว่าอยู่ในบ้านกันประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆอย่างเงี้ยฮะ
อืม
คล้ายๆเรียลลิตี้อะค่ะ
ใช่ต้องการให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าอยากให้เขาได้เจอธรรมชาติแล้วก็เจอประสบการณ์ของพ่อแม่จริงๆพ่อแม่พ่อครูแม่ครูว่าเขาลำตอนนั้นเขาทำยังไงอะไรเงี้ยเพราะผมเชื่อเลยผมเองก็โตหรือว่ามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะฟังผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจแล้วเราก็ทำตามดังนั้นผมเชื่อตรงนี้เป็นโมเดลที่ดี
อืมพ่อคุณจริงๆอืม
ก็จะเอาตรงนี้เป็นหลักและที่สำคัญก็คือไม่ใช่ว่าหนึ่ง สองไม่มีนะหนึ่ง สองก็มีอยู่แล้วเพราะว่าเรามีมหาลัยมขซึ่งเป็น support ในเรื่องของ วิชาชีพแล้วก็ในเรื่องของความรู้ของหมอลำอย่างชัดเจน
อืม
มันเด็กๆทุกคนที่อยู่หนึ่ง สองเนี่ยเรียนกับมขได้ตลอดอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็โครงการที่ใหญ่ที่สุดที่ฝันเหลือเกินครับแล้วก็อยากให้เกิดในเดือนธันวาคือนี่แหละครับหมอลำเฟสที่อยากให้เกิดขึ้นหมอลำหรือหมอลำกลางกรุงภาษาไทยเราเนาะอีสาน
หมอลำเฟส
to the world ที่อยากให้เกิดครับผมอันนี้อันนี้รอปลายปีดีกว่าแล้วผมค่อยๆเล่าเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆ
โอ้ ชื่ออ่า เบื้องต้นเรา
ครับ
กลางกรุงก็จะจัดกรุงเทพเหรอคะ
ใช่ครับ
เพื่อเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าเข้าถึงได้ทั่วหน้า
ถูกครับ
ใจกลางเมือง
ใจกลางเมือง
ใจกลาง
เพราะว่ากรุงเทพเป็นศูนย์รวมของคนทุกภาค
อืม
เราอยากให้ทุกภาคได้เห็นของดีของเราครับผม
ใช่ อืม
แล้วก็ที่เหลือก็โอ้โหเดี๋ยวก็จะมีสอดแทรกเข้ามาอีกเยอะแยะเลยครับ อย่างเช่น อีกอันนึงที่ที่ที่ภูมิใจมากก็คือการประกวดหมอลำ ความคิดสร้างสรรค์จาก ทุกคนไม่มีขอบไม่มีกรอบเลยครับล่าสุดจัดไปเมื่อธันวา ในงานปาราหมอลำชื่อเพชรศิลป์มอดินแดงหมอลำสร้างสรรค์และได้หกทีมที่เข้ามาแข่งเนี่ยทำให้เห็นเลยว่าเด็กรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีมุมมองกับหมอลำเนี่ยที่มันสนุกแล้วก็สืบสานสอดแทรกความสนุกเข้าไปทำให้คนไม่เบื่อไม่รู้สึกว่ามานั่งดูงาน
อืม
งานเขาเรียกนะงานวิชาการแต่กลายเป็นเสพความสุขแต่สอดแทรกวิชาสอดแทรกวิชาการเข้าไปได้ด้วยอันนี้ผมภูมิใจมากแล้วครั้งแรกที่ที่จัดปุ๊บก็ผู้ใหญ่ก็ชอบเลยแม้แต่ตัวผมเองผมก็รู้สึกว่ามันเกิดประโยชน์กับอุตสาหกรรมหมอลำมากเพราะว่า ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมหมอลำก็คือ อุตสาหกรรมหมอลำตอนนี้ครับสิ่งที่ขาดคือบุคลากรไม่ว่าจะเป็นครูทำโชว์คือ
อืม อืม
ทำ choreograph คนทำชุดคนทำฉากคนทำกราฟิกพวกนี้ขาดหมดเลยครับเชื่อไหมฮะปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งคนทำฉากต้องทำถึงแปดวง
อืม โห อาขาดขาดมาก
หนึ่งหนึ่งครูทำโชว์ต้องทำถึงห้าวง
โห
และหมอลำมีวงหลักๆอยู่สิบถึงสิบถึงยี่สิบวงเองนั้นมันนั่นนั่นเท่ากับว่า
ครูน้อยมากอืม
ผลงาน ผลงานมันจะ มันจะคล้ายๆด้วยที่ผมที่ผมรู้สึกเสียดายก็คือประโยชน์ของคนดูเราอยากให้คนดูได้เสพผลงานที่มันแตกต่างแล้วก็มีหลายๆมุมให้ดูดังนั้น การประกวดตรงนี้จะทำอะไรให้กับอุตสาหกรรมหมอลำแน่นอนเลยครับโครงสร้างที่ยั่งยืนเลยก็คือมีบุคลากรมาเสริมทำให้พ่อพ่อทุกวงโครงการผมเนี่ยไม่มีสังกัดนะครับ เจ้าของวงที่ไหนก็ช่างติดต่อให้น้องๆที่มาประกวดไปทำผลงานที่วงได้เลย
อืม
เพื่อที่จะได้ทำให้หมอลำของเราเนี่ยบูมแล้วก็มีคุณภาพเพิ่มขึ้นไปตลอดตลอด อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น
หมอลำอย่างยั่งยืน
ใช่ครับ พี่เชื่อไหมฮะว่ากราฟิกที่น้องๆนำมาเสนอผมขนลุกแบบโอ้โหเด็กนักศึกษาทำกราฟิกนี่ ระดับระดับประเทศเลยนะฮะ ระดับประเทศได้เลยฮะคือเลยแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วใช่ครับ
ฝีมือของน้องรุ่นใหม่
หนึ่งสร้างคนแน่นอนเพราะเมื่อไหร่ที่น้องคนนี้ไปทำกราฟิกวงนั้นวงนี้เขาก็จะมีชื่อเสียงทำให้เขาสามารถมีอาชีพอย่างยั่งยืน
อืม
ครูท่านนี้จากที่แต่ก่อนสอนแค่นักนักเรียนไม่ได้มีค่าตัวมาทำกับวงมีค่าตัวมีอาชีพที่ยั่งยืน
อืม
ทุกคนเลยครับแม้แต่คอนวอยแม้แต่คนตัดชุดช่างแต่งหน้าก็ได้ครับ
อืม อืม
ครบหมดเลยฮะ
เพราะว่าถือว่าอาชีพกว้างมากเลยนะคะ
กว้างมากครับ
อืม
รู้ไหมครับว่าตั้งแต่โควิดเนี่ยสร้างอาชีพอีกหนึ่งอาชีพเพิ่มขึ้นมาในวงการหมอลำคืออาชีพไลฟ์สด ทีมไลฟ์สดทีมสตรีมมิ่งเนี่ยครับทำให้ทีมพวกนี้มีอาชีพเสริม
อืมอืม มีรายได้
แล้วก็กลายเป็นอาชีพหลัก อย่างน้อยในประเทศไทย ยี่สิบถึงสามสิบ ทีมเลย หนึ่งทีมมี หกถึงสิบ คน
อืม
นั่นเท่ากับเนี่ยสร้างรายได้ให้เด็กรุ่นใหม่ที่ไม่อยากทำงานออฟฟิศอยากจะมีอาชีพที่แบบตรงสายที่ตัวเองเรียนมาเนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่าง
อืม
เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราเจองานที่
ถูกจริต
ถูกจริตกับเราแล้วเรามีความสุขมันไม่เหมือนทำงาน
มันจะเหมือนเราเราเราได้ทำสิ่งที่เราชอบมาตลอดแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่
โอเค
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวผมฝากทิ้งท้าย
ได้เลยได้เลย
อีกประโยชน์สุดท้ายก็ วันนี้อยากจะฝากแบบนี้ครับถ้าทุกวันนี้
อืม
ทั่วโลกเราเนี่ย คุ้นลิ้นกับน้ำปลาร้าแล้ววันนี้เราอยากให้ทุกคนคุ้นหูกับหมอลำอีกสักอย่างหนึ่งเพราะ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีของอีสานเราเลยครับผม
อืม โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอเก็บภาพ
ขอบคุณครับ